สวัสดีครับมูนีผมพายซูกองมามีน้ำปลาฟีซอส,ส,สกบาบไทยน้ำปลาระ m e n t e ซอสเท้สสสทาเจ้า s o ยบ bean p a s This one bit of a mouthful, this one. Hungui Dao Mu. Cap Moo Hungui Cap Cow Tam. แซบแบข้าเจ้า1กิโลปงชูร์ล็อต monosodium g e เข่านเฮง Sep sep cow tan. This one very, very tasty. Eat with mango and coconut milk in Mukdahan. Sep sep. Yeah. cam? Ka niao moon. กับมามว่วงโอ้แซ่แบแซ่บใช่ไปสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบปาทหกสิบหสตางค์ ก <Yeah. S 1> yeah. บคุณที่ชมคลิกวิดีโอนี้อย่าลืมกดดิทัม subscribe มากๆกดไลค์กดแชร์ชองยูทูบทูอินยูเคซีซงเพ็ก้าวขอบคุณครับ